มาถึงช่วงแรกครับเป็นเรื่องของ Short Update นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยนิดนึงแล้วกันนะทาง Agoda เนี่ยเขามีการเปิดเผยครับว่านักท่องเที่ยวชาติไหนเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากที่สุดนะครับทาง Agoda เปิดเผยครึ่งปีแรกของ 2568 พบว่าจีน มาเลเซีย และเกาหลีใต้เป็นชาติที่มาเที่ยวมากที่สุดครับ โดยจุดหมายปลายทางยอดฮิตยังคงเป็นกรุงเทพพัทยาแล้วก็ภูเก็ตเช่นเคยนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวเกาหลีใต้เนี่ยกลับใช้เวลาพำนักหรืออยู่ในไทยนานที่สุดโดยนิยมพักระยะยาวแถวจังหวัดปทุมธานีตามมาด้วยนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นและสิงคโปร์ที่นิยมไปอยู่ที่เกาะเต่านะครับส่วนข้อมูลของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาระบุว่าครึ่งปีแรกของ 2568 มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยมาแล้วกว่า 16 ล้านคนนะครับแล้วก็สร้างรายได้มากกว่า 740,000 ล้านบาทแต่ที่ผมสงสัยคือแล้วทำไมคนเกาหลีใต้เข้าไปอยู่แถวปทุมธานีไปทำงานหรือเปล่าเอ๊ะยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนทราบฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับโอเค